ทำไมพวกเธอสองคนทะเลาะกัน คนที่เขารักกัน เขาต้องเข้าใจกัน ใช่ว่าจะมาทะเลาะกันเหมือนเด็กๆแบบนี้
พี่หยุดได้แล้ว ได้ยินพี่พูดถึงความรักแล้วมันเหมือนคนบาปที่พูดถึงพระเจ้าเลย
กล้าดียังไงมาพูดจาแบบนี้กับพี่สาวฉันได้อะฮะ
ทำไมเล่าพี่สาวคุณพูดได้คนเดียวเหรออะไรก็ตามที่พี่คุณพูดหรือว่าทำเนี่ยจะต้องนั่งฟังเงียบๆแล้วก็อดทนอย่างนั้นเหรอ บุญบุญคุณไม่รู้หรอกนะว่าอาบีเนี่ยเขาต้องอดทนมากแค่ไหน คุณก็รู้ว่าอาบีรักพี่ปราเกียร์มากแค่ไหนหลังจากที่พวกเขาสองคนฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามาด้วยกัน แต่ว่าคุณกลับช่วยพี่คุณแล้วตอนนั้นเนี่ยอาบีเอาแต่หวังว่าจะได้พี่ปราเกียร์กลับมาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เขามีชีวิตไปวันๆและบางครั้งเขาก็แค่อยากหลับๆไปซะ แล้วก็ไม่ต้องตื่นขึ้นมาอีกเขามองหาพี่ปราเกียร์จนทั่วเขาตามหาพี่ปราเกียร์ไม่เคยหยุดพักและภาวนาว่าจะได้เจอพี่ปราเกียร์อีกครั้งแต่ว่าพี่ปราเกียร์หลอกให้อาบีรัก คุณลองคิดดูสิว่าอาบี ที่ไม่เคยขอร้อง หรือว่าอ้อนวอนใครและดูสภาพกันในตอนนี้สิทั้งหมดมันเป็นเพราะใครกันเล่า ไม่ใช่เพราะพี่ปราเกียร์เหรอ เพราะพี่ปราเกียร์นั่นแหละที่ทรยศอาบี
เธอแทบไม่รู้อะไรเลยนะปุรับ รู้บ้างไหมว่าพี่ปราเกียร์ทำอะไรบ้างเพื่อพี่เขยนะฮะ ความจริงก็คือเธอนึกไม่ถึงด้วยซ้ำ แล้วคำว่าเสียสละยังไม่พอจะอธิบายสิ่งที่พี่ฉันทำด้วยซ้ำไป ปุรับ ผู้หญิงที่เสียสละความรักของตัวเองเพื่อความสุขของคนที่เธอรักเธอกลับเรียกเขาว่าคนหลอกลวงอย่างนั้นเหรอ เธอแทบไม่รู้อะไรเลยว่าพี่ฉันต้องใช้ชีวิตยังไงต้องร้องไห้ต้องทรมานมากแค่ไหนพี่ฉันเสียใจมากนะ
และนี่มันทรมานตรงไหนกันเหรอ ผู้หญิงที่ฮุบทุกอย่างจากอาบีเธอจะทรมานได้ยังไงกันเนอะเพราะเธอยึดเงินทั้งหมดที่เขามีและทรมานครอบครัวเขาโดยการควบคุมเงินทำร้ายจิตใจคนในครอบครัว คุณเรียกว่าเสียสละได้เหรอ
ใช่พี่ฉันเสียสละ เธอยังไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าเธอยังไม่รู้ความจริงยังไงล่ะ
ความจริงอะไร
เธออยากจะรู้ความจริงใช่ไหม
บุญบุญทำอะไรเนี่ยเธอห้ามบอกอะไรทั้งนั้นนะ
พี่ เธออยากจะรู้ความจริงหรือเปล่า
ไม่บุญบุญเธอห้ามบอกเด็ดขาดนะ
พี่เงียบก่อน ฟังนะ วันที่พี่ออกจากบ้านพี่เขย นี่แหละความจริงปุรับนี่คือการเสียสละนี่คือความรัก เป็นอะไรไปล่ะ เงียบเงียบทำไมล่ะปุรับ พูดมาสิ ปุรับ พี่สาวฉันน่ะแค่ต้องการจะเปิดโปงธาตุแท้ของอาเลีย แต่ยังไม่มีหลักฐานที่จะเปิดโปงความจริงได้ปุรับถ้าเราไม่มีหลักฐานแล้วพี่เขาไปเปิดโปงอาเลียแล้วก็เธอจะโดนหางเลขไปด้วยอีกคนนะ นั่นเพราะว่าเธอเป็นคนรับผิดชอบธุรกิจของพี่เขยเพราะงั้นคุณอาจจะโดนข้อหาโกงบริษัทไปด้วยเพื่อที่จะช่วยไม่ให้คุณโดนใส่ร้าย แต่คุณกลับมา โทษพี่ฉันอย่างนั้นเหรอปูรับ ขอบคุณนะปูรับ ขอบคุณมาก
พี่ผมขอโทษจริงๆ เพราะว่าผมไม่รู้อะไร ผมเลยพูดไปโดยไม่ได้ตั้งใจอะนะ ผมน่าจะปล่อยให้บุญบุญอธิบาย พี่ทำทั้งหมดเพื่ออาบี แต่ผมกลับคิดไปในทางที่ไม่ดี ผมต้องขอโทษพี่ด้วยนะ ขอโทษนะพี่ ผมภูมิใจในตัวพี่มาก
ไม่หรอกปูรับ ถ้าพี่เป็นเราพี่ก็คงจะคิดและทำเหมือนกับเรานั่นแหละ แต่การจะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ พี่ต้องให้ทุกคนเกลียดพี่ ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะสงสัยว่าพี่คือ ปราเกียร์คนเดิม
บุญบุญ
โทษทีนะปูรับ แต่พี่ปราเกียควรได้รับคำขอโทษมากกว่าฉัน
บุญบุญคุณก็รู้ว่าผมไม่ได้ตั้งใจว่าพี่สาวคุณนี่
แต่คุณผลักฉันด้วยนะ
พี่ประเกียร์ช่วยทีเถอะนะ เธอโกรธโดยไร้เหตุผลอีกแล้ว
ไร้เหตุผลเหรอ ฉันจะไม่มีทางให้อภัยคุณเด็ดขาด
บุญบุญ ยกโทษให้ปูรับเถอะนะ เขาไม่รู้เรื่องนี่นะ เอออีกอย่าง เราก็สายมากแล้วนะ
โอ้พระเจ้า เราสายจริงด้วยพี่ ก็ได้ ฉันยกโทษให้เพราะว่าเรากำลังจะไปสายหรอกนะ ไม่งั้นฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณ ฮะ แล้วคุณก็กลับไปได้แล้ว
โอเคก็ได้แต่บอกกันว่า คุณแต่งตัวแบบนี้ทำไมเกิดอะไรขึ้นนะฮะ มีอะไรกันเหรอ
เรา จะเปิดโปงอาเลียด้วยวิธีนี้